สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักค่ะของชาวราศีสิงห์ ในช่วงของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีสิงห์ค่ะคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ ก็ดวงนี้ค่ะเป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะคะ โอเคนะ มาดูกันค่ะว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Emperor Six of Swords ค่ะ หกดาบ The Lover ค่ะ King of Wands ค่ะ ราชาถือไม้เท้า แล้วก็ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญ โอเคค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะ ในช่วงที่ผ่านมาไอ้สาว่า ไอ้สาว่าตัวคุณเองก็ค่อนข้างมีความ ความกร้าวเหมือนกันนะ มีความ อืม อีโก้สูงจังเลยอะ่ะ คือราศีสิงห์ที่ผ่านมาคุณดูรักศักดิ์ศรียิ่งชีพเนาะ คือแบบ ไม่แคร์ใครไม่สนใจอะไรใครทั้งนั้น คือ รู้ว่าตัวเองมีความต้องการอย่างไรก็จะแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ ค่อนข้างที่จะแบบมีความขึงขังอะ มีความแข็งแกร่ง มีความไม่ ไม่ลดลาวาศอกอะไรให้ใครใดๆทั้งสิ้นอะ เออ ไอ้สาวที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างเงี้ย ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์มันก็จะบ่งบอกถึงประมาณว่าตัวคุณเองก็รู้ว่าตัวเองมีดีอะนะ มันก็เลยไม่ได้แสดงออกในเรื่องของความอยากที่จะเข้าหาอะไรใคร ขนาดนั้นทั้งที่ใจก็อยาก แต่เหมือนคุณก็แบบ อารมณ์ประมาณว่านั่งรอบนบัลลังก์อะ เพราะว่ารู้ว่าตัวเองมีดี รอการพูดคุย รอการที่จะสานความสัมพันธ์ แต่แบบอยู่บนบัลลังก์อะนะ แต่ก็แบบทำตัวแบบคูลๆอะ <laughs> ทำตัวแบบว่ามั่นใจอะไรเงี้ย แต่ในใจก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ เพราะว่าไอ้แต่ว่าคุณอะมีคนที่คุณชอบอยู่ มีคนที่คุณสนใจอยู่ มีคนที่คุณอยากจะสานความสัมพันธ์อยู่ แต่ว่าสถานการณ์ณตอนนี้มันอาจจะแบบ อาจจะดู ยังต้องรออะ ยังไม่สามารถที่จะเข้าหาได้ขนาดนั้น หรือคุณดูเชิงใครอยู่ แล้วคุณก็พยายามสร้าง character ว่าตัวเองอะ แม่งเจ๋งนะ แม่งมีดีนะ คือถ้ามึงไม่มีกูนี่คือแบบ กูบอกเลยนะว่ามึงพลาดมาก ถ้ามึงไม่ได้ item แบบกูไปอะไรอย่างเงี้ย เออ ไอ้สาวคุณกำลังสร้างสร้างภาพลักษณ์อะไรแบบนี้อยู่ <laughs> แต่ในใจคืออะ คือไฟลุกนะ มีความเป็นคิงถือไม้เท้า คือแบบโอ๊ยอยากสานความสัมพันธ์จะตายห่า คือกูก็ชอบเขา แต่แบบกูก็ keep cool นิดนึงอะ เพราะกูก็ไม่แน่ใจว่าเออเขาจะอะไรยังไงกับกูไหมอะไรเงี้ย เหมือนคุณก็ดูลาดเลาอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็รอให้แบบมีการเข้าหา รอให้แบบมีการอพยพ มีการแบบเออ ได้มาคุยกันจริงๆเนาะ อืม อยากจะหยิกหัวนมจังเลยนะคะ คือมันเหมือนคนปากแข็งที่แบบว่า มันมีความรู้สึกที่ว่าชอบใครอยู่เนี่ยแหละ สนใจใครอยู่อยากจะสานความสัมพันธ์มากเลย แต่แบบ มันค้ำคออะค่ะ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ คือการที่จะเดินเข้าไปก่อน หรือการที่จะทักก่อน แม่งแบบเหมือนบ้านจะไฟไหม้ถ้าทำแบบนั้น หรือแบบว่าเฮ้ยมันน้ำลายจะฟูมปากเลย คือถ้าทำแบบนั้นลงไปคือมันไม่กล้า มันไม่ได้จริงๆ <laughs> โดนไปแล้วหนึ่งนะราศีสิงห์ อืม ดูลาดเลา คุณก็ดูลาดเลาอยู่นะคะที่คุณก็ชอบเขา คุณรู้สึกดีกับเขา อืม ให้ดูซิ คนที่ชาวราศีสิงห์นึกถึงอะค่ะ อ่า ในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Lover ค่ะ The Magician นี่ก็ นี่ก็พอตัวนะ เออ แล้วไงต่อ King of อ่า ขอโทษค่ะ Four of Swords ค่ะ สี่ดาบ Seven of Pentacles ค่ะ เจ็ดเหรียญ แล้วก็ Four of Wands สี่ไม้เท้า คุณคิดว่าคุณแน่อยู่คนเดียวเหรอคะ คืออีกคนนึงเขาก็แน่ คุณจะมาแบบ เฮ้ย มาล้อให้เขาทำนู่นทำนี่ให้ เดี๋ยวนะ เขาไม่ใช่ขี้ข้าทางความสัมพันธ์กับคุณปะ คือเขาเองก็ไม่ดีอ่ะ เขาเองก็มีความสามารถ เขาเองก็เป็นคนเก่ง เป็นคนที่รอบด้าน เป็นคนที่ครบเครื่องเหมือนกัน ซึ่งแม่งแบบถ้าจะแบบ มีความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย คือเขาเองค่อนข้างมีความคิดและพิจารณาอะไรที่เยอะมากๆจริงๆนะ เขาไม่ได้ให้ใครเข้าหาง่ายๆ หรือเข้าหาใครง่ายๆด้วย คือ คุณเจอคนที่มีเสน่ห์มากๆอ่ะ ถามว่าตัวเขาเองก็มีความรู้สึกที่ดีกับคุณไหม มันก็มี แต่แบบ คนคนนี้เป็นคนที่ ที่ย้ำคิดย้ำทำ เขาจะเป็นคนที่ สิ่งที่เขาทำไปมันจะคุ้มกับสิ่งที่ได้มาไหม เขามองในเรื่องเรื่องนั้นนะคะ มันไม่ใช่ในเรื่องของผลประโยชน์หรืออะไรหรอกนะ แต่มันเป็นเรื่องของ ความรู้สึกว่าถ้าเขาทุ่มเทไปอะไรประมาณไหน แล้วสิ่งที่เขาได้มามัน มันจะโอเคหรือเปล่า เขาเป็นคนที่พิจารณาอะไรอย่าง อย่างถี่ถ้วนอะนะ เขาจะไม่ทุ่มทุน ทุ่มความรู้สึกอะไรให้ใครแบบง่ายดายโดยที่แบบไม่รู้เลยว่าอีกฝั่งหนึ่งรู้สึกยังไง เขาไม่ชอบให้ใครมาล้อเล่นความรู้สึกนะ เพราะเขาค่อนข้างมีความ ไอ้สองคนคนนี้เป็นคนที่ทันคน เป็นคนที่ฉลาด เพราะฉะนั้นเขา เขาจะเป็นคนที่รอบคอบ และเป็นคนที่ละเอียดในความสัมพันธ์มากๆ การที่เขาจะจริงจังเนี่ย หรืออยากจะเป็นสี่ไม้เท้าให้กับใคร ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ แต่ได้ไหมก็ได้อะ ถ้าดีจริงอะไรแบบเนี้ยนะ เขาค่อนข้างที่จะนิ่ง คือ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะดูลาดเลาเขาว่าแบบเฮ้ยเขาจะยังไง คนคนนี้ก็จะนิ่งเหมือนกัน เพราะว่า <laughs> ถ้าอีกฝั่งนึงไม่สามารถแสดงออกทางความรู้สึกให้เขาแบบชัดๆอะ ถ้าจะเล่นตัวหรือว่าถ้าจะปักอย่างใจอย่างขนาดนี้ แล้วไม่ มันเหมือนมันไม่ให้เกียรติความรู้สึกเขาอะ เขาเรียกอะไรอะ ถ้าจะชอบก็ชอบ ก็พูดมาตรงๆแสดงให้เห็นหน่อยว่ามีใจอะไรเงี้ย เออ กูก็จะได้รู้ว่ามึงมีใจ กูจะได้เออเปิดโอกาส หรือว่าควรค่าแก่การที่จะแบบเออสานความสัมพันธ์หรือแบบเออ ก็จะได้ไปต่ออะไรเงี้ย คือไม่ใช่มึงก็จะมานิ่งหรือทำตัวแบบหยิ่งๆแบบพยองแล้วแบบให้กูเข้าหามึงแบบเป็น เป็นเบ้มึงเลยเดี๋ยวนะ เพื่อเล่นเหรอ มึงคุยกับ The Magician อะ ให้ทำไงอะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เอาเรามองว่าตัวเป้งคุยกับตัวเป้งอะนะคะ อืม ในจ๋าคิดว่างั้น แต่มีเสน่ห์ที่ดึงดูดกันไหมโถ The Lover ขึ้นมาทั้งสองฝั่งขนาดนี้ คือมันชอบกันนะคะ คือมันรู้สึกกัน คือมันต่างคนต่างโดนใจกัน แต่แม่งไม่พูดออกมา อืม อีกคนนึงแม่งก็หยิ่ง อีกคนนึงก็วางตัวแบบเลิศเลอมาก เว้ย กูเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะ มึงต้องเข้าหากูนะ เป็นพระราชาอยู่บนบัลลังก์ลุกไม่ขึ้นค่ะ อัมพาตแดกแล้วไงต่อ ส่วนอีกคนนึงแม่งก็มีความสามารถค่ะ อารมณ์มาว่าแบบว่า เฮ้ย กูก็เก่งอะ กูมีความสามารถรอบด้าน กูเป็นคนที่โปรไฟล์ดีมาก ซึ่งแบบ เฮ้ย ถ้ากูจะมีความรักอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามึงจะสนใจกู มึงช่วยทำให้กูรู้หน่อยอะไรเงี้ย ให้กูได้แบบเออ มีความรู้สึกว่า เออ มึงต้องการกูจริงๆอะ คือกูจะไปแบบป้อยออะไรใครแบบง่ายๆ โดยที่เขาไม่รู้สึกอะไรกับกู ถามว่ากูอายไหม กูก็อายไง มึงเข้าใจไหม คือถ้าจะรู้สึกก็ช่วยแสดงออกนิดนึงอะไรเงี้ย กูเป็นคนคิดเยอะ เข้าใจเปล่า อะไรแบบนี้ <laughs> อืม ขอดูหน่อยค่ะ เอ่อ สถานการณ์ความรักของชาวราศีสิงห์อะค่ะ ในช่วงหนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่ เป็นอย่างไรนะ มาดูกัน The Judgment นะคะ King of Swords ค่ะ ราชาถือดาบ Knight of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วย Page of Pentacles เด็กถือเหรียญค่ะ แล้วก็ The Devil เฮ้ย คือถ้าจะฟอร์มเยอะนะ ไม่ได้แดกนะ ไอ้แต่บอก <laughs> ราศีสิงห์ คือการที่แบบ ถ้าคุณจะฟอร์มเยอะ หรือถ้าคุณจะรู้สึกว่าคุณจะรอให้เขาเข้าหาก่อนอะ บอกเลยนะ มัน คุณจะขาดใจตายนะ ไอ้แต่จะบอก คือ The Judgment จะเกิดขึ้นอะนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่าง ไอ้ความที่คุณแบบเหมือนรอเขา เหมือนแบบว่าอยากรู้ดูท่าทีของเขา ไอ้คุณจะทรมานด้วยตัวคุณเองล้วนๆเลยนะ ไม่มีใครช่วยคุณได้นะคะ นอกจากตัวคุณเอง คือการที่คุณแบบ ต้องลดอะค่ะ คุณต้องลดความแข็งกร้าว คุณต้องลดความโผงผาง คุณต้องลดความ ความเถื่อน ความดิบในตัวคุณที่แบบว่า อยากเป็นผู้นำทางความสัมพันธ์ ซึ่งแบบ คุณจะนำไปแต่เพียงผู้เดียวโดยที่ไม่มองคนข้างหลัง หรือแบบไม่แคร์ หรือทำตัวเย็นชาอะไรกัน ขนาดนี้มันไม่ได้ ไม่งั้นคุณจะไม่ได้ความรักนะ คือไอ้สาสุกว่าชาวราศีสิงห์อะ จากที่คุณนิ่งๆอะ คุณทำเป็นเฉยเมย คุณทำเป็นไม่สนใจอะไรเขาก่อนหน้านี้ อารมณ์ประมาณว่าตั้งดาบอะ ดูฮึดฮัด ดูแบบ กระฟิดกระเฟียดอะ แต่แบบ The Judgment เกิดขึ้นค่ะ เดี๋ยวสิ่งต่างๆมันจะเกิดขึ้น ผลของการกระทำจะเกิดขึ้น การที่คุณทำตัวเป็นแบบเนี้ย ทำตัวร้ายๆบางทีอะค่ะ มันจะเป็นการที่แบบบีบคุณเองอะค่ะ ให้คุณได้ต้องไปสานความสัมพันธ์หรือต้องไปไปง้อหรือแบบไปขอโอกาสจากเขา มันเป็นความทนไม่ไหวค่ะ การที่คุณนิ่งไปถามว่าคิดถึงไหม คิดถึงเขาอะ คิดถึงคนคนนั้น คือมันแบบโอ้โห มันพยายามอย่างมากที่จะเข้มแข็ง เหมือนไม่ใส่ใจ เหมือนจะโฟกัสเรื่องอื่น แต่แบบด้วย The Judgment เกิดขึ้น แล้วมันทำให้รู้แล้วค่ะว่าโถที่ผ่านมาแม่งแบบทรมานเหลือเกิน การที่เขาไม่ตอบกลับ การที่แบบ เขาไม่คุยกับกูด้วยแล้วแบบ มันทำกูเอากูเอาเขาออกไปจากตัวจากหัวจากจากอะไรต่างๆ จากกูไม่ได้เลย มันจะมีความคลั่งไคล้ มันจะมีความหลงใหลในตัวเขา ซึ่งไม่ว่ายังไงอะ ไอ้สาวคุณจะสลัดจากดาบอะค่ะ เป็นถ้วยแล้วแหละ มันถึงจังหวะโอกาสที่ โชคชะตาจัดการและทำให้คุณต้อง ต้องเลิกที่จะเป็นแบบนี้แล้ว แล้วมีการยื่น ยื่นโอกาส ขอโอกาสอะไรจากคนคนนั้นสักทีอะ เพราะว่ามันเหมือนคุณ คุณพยายามจะฝืนอารมณ์ฝืนความรู้สึกเหมือนรอให้เขา เข้ามาเพื่อที่จะแบบคุณจะได้ตอบตกลงว่าคุณชอบเขาทั้งๆที่แม่งก็มีความชอบกันอยู่แต่มันไม่มีใครเข้าหาใครก่อนอะ จนท้ายที่สุดอะไอ้สาวคุณจะ คุณจะเลิกอะค่ะ คุณจะเลิกจากสิ่งนี้เพราะคุณทนไม่ไหว เพราะถ้าคุณไม่ไป ถ้าคุณไม่ยื่นเหรียญ ถ้าคุณไม่ยื่นถ้วยไม่ยื่นเหรียญอะไรให้เขาให้เขาได้รับรู้ คนคนนั้นอาจจะมีคนอื่นเข้ามาก็ได้ คือคุณจะสายอะค่ะ คุณเข้าใจปะ มันจะเลทมากเลยถ้าคุณ ยังเลือกที่จะเย็นชาเขาต่อ พอยิ่งนานไป เขาเองก็จะยิ่งเย็นชากับคุณเช่นกัน เพราะเขาก็ไม่ได้รู้ไงว่าคุณรู้สึกไงกับเขา ทั้งๆที่แม่งก็มีใจให้กันอะ คุณเข้าใจปะ ในที่สุดค่ะ เดวิลค่ะ ความ ความหลงไหล ความที่แบบว่าออกจากกันไม่ได้ค่ะ มันจะทำให้คุณนั่นแหละตัดสินใจที่จะแบบ เออ กูจะยื่นความรู้สึกให้แล้ว กูจะไป ขอความรักเขาแล้ว กูจะไปแบบหยิบยื่นโอกาสอะไรสักอย่างให้เขาแล้ว ได้ ได้ให้เขาได้เห็นนะ เออ ว่ากูชอบจริงๆนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ขอดูหน่อยค่ะ เอ่อ คนที่ชาวราศีสิงห์นึกถึงอะค่ะ สถานการณ์ความรักของเขาในช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ เป็นไง มา โอ้โห The Emperor ค่ะ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ The Fool ค่ะ Ace of Wands ค่ะ แปดไม้เท้า แล้วก็ Six of Swords หกดาบ อืม มันแน่นอนจริงๆค่ะ จากที่นิ่งๆอะนะ ไอ้สาว่าตัวคนที่คุณนึกถึงอะ เขาก็ไม่ได้อะไรนะ เขาเพียงแค่ อืม ไม่ค่อยแสดงออกอะไรทางความรู้สึก เขาเป็นคนพูดน้อย เขาเป็นคนแบบ อาจจะเป็นคนขี้อาย หรือแบบว่าดูเป็นคนที่ไม่เปิดเผยความรู้สึกอะไรกับใครขนาดนั้นนะ ถ้าไม่มั่นใจจริงๆอะ คือไอ้สาว่าสถานการณ์ความรักของเขามันก็จะได้มีการแบบพูดคุยอะไรบางอย่างนะ มีความสัมพันธ์อะไรที่มันพัฒนาขึ้นแล้วอะ มีการทักทายจากคนคนหนึ่ง มีการ เดินมา มีการเลือกที่จะมาเพื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ The Emperor จะเป็น The Emperor ที่มุ้งมิ้ง แล้วมันมีการแบบเออหยิบยื่นความสัมพันธ์หรือขอเริ่มต้นใหม่อะไร และเนี่ยแหละ อืม น่าจะมีการเดินทางมาหรือแบบมีการเข้าหาทักหาแล้ว เพราะว่า ด้วยความที่เป็น King of Pentacles คือมันเหมือนมันรับรู้ได้ค่ะว่า ใครที่แบบดีสำหรับเราที่สุด ใครที่มีคุณค่าสำหรับเราที่สุด เขาคนนี้จะจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่คุณนึกถึงอะค่ะ สถานการณ์ความรักของเขาคือ จากการที่เขาเป็นคนที่ มีคุณค่าในตัวเองอะ คืออีกฝั่งนึงก็รับรู้ได้ถึงความที่มีคุณค่า เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ทำตอนนี้แล้วจะทำตอนไหน ถ้าไม่วิ่ง เรือตอนนี้แล้วมันจะจะไปตอนไหนแล้ว มันจะมีการที่แบบเออขอเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรใหม่ คือก่อนหน้านี้คุณกับเขาอาจจะมีการพูดคุยกันในแบบที่อาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งอะนะ เป็นการทำความรู้จักกัน แต่แบบพอมันรู้สึกกันมากขึ้นมันเลยเป็นอะไรที่มันต้องอัพสถานะแล้วอะ เออ มันจะไม่ใช่สถานะเดิม หรือการคุยในรูปแบบเดิม มันจะเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ในอีกรูปแบบใหม่ด้วยทางความสัมพันธ์ อืม ค่อนข้างโอเค เดี๋ยวดูซิ ไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวราศีสิงห์อะมาดูกัน Ten of Swords ค่ะสิบดาบ อ่า Four of Cups ค่ะสี่ถ้วย Ace of Swords แปดดาบ Let Go ค่ะ Eros นะคะ Destiny ค่ะ Unlikely Get more information แล้วก็ No อืม สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและแนะนำกับคุณอะ คือไม่ตัวคุณก็เขานะไอ้จากว่าเคยเจอความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเจ็บปวดนะ ไอ้การที่ทำพฤติกรรมอะไรแบบนี้ต่อกันและกันเนี่ย มันมีเหตุผลนะ เหตุผลคืออะไร เหตุผลคือการที่ เคยเจ็บกันมาก่อนนะคะ เคยเสียใจในความรักความสัมพันธ์ เคยออกตัวแรงหรือแบบว่าเหมือนพยายามทุ่มทุ่มทุนสร้าง พยายามที่จะอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับใครสักคนนึงแล้วแบบว่า โอ้โห ไม่เผื่อใจอะ แล้วผลสุดท้ายมันไม่ได้ดั่งใจอะค่ะ เกิดการถูกหักหลังหรือทำร้ายทำความรู้สึกซึ่งไม่เป็นเจ็ด เอ่อ ซึ่งไม่เป็นสิบดาบเลยอะ และสิ่งสิ่งนี้ยังคงยึดติดกับความรู้สึกอยู่ ไอ้สาวว่าคุณทั้งสองคนนะ เป็นไปได้ป่ะเป็นคนที่แบบว่ากลัว กลัวเจ็บอะ กลัวพูดออกไปแล้วเจ็บ กลัว กลัวพูดอะไรทางความรู้สึกไปแบบแสดงออกแบบจริงจังแล้วกลัวเขาปฏิเสธ หรือกลัวแบบกลัวถูกหักหลังอะ กลัวเขาหลอกอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอารมณ์ที่แบบว่าคิดเยอะอะค่ะ มีความคิดเยอะมากๆ เพราะคุณรู้สึกว่า โห มันดูเป็นไปไม่ได้เลยกับคนคนนี้ แม่งดูยากว่ะ คนคนนี้แม่งดูแบบไม่หือไม่อือไม่อะไรกับกูทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบกูจะไปต่ออะไรยังไงดี แล้วความเจ็บที่ผ่านมาแม่งก็ยังทำร้ายกูอยู่ คือกู กูกลัว พูด พูดว่าอะไรพูดดีๆ กูเจอแต่คนที่เขาไม่จริงใจ กู กูเจอแต่คนที่เขาชอบหลอกกู แล้วแบบว่าทำให้กูเสียใจ กูก็ไม่อยากเจอแบบเนี้ย แต่กูอยากมีความรักไหมกูก็อยากมีไอ้คนคนนี้แม่งก็มีเสน่ห์มีเสน่หากับกูมากจังเลยอ่ะกูก็รู้สึกดีกับเขาอ่ะแต่แม่งกูก็คิดเยอะกูก็ไม่รู้ว่ากูจะรับถ้วยนี้จากเขาดีไหมคือหรือกูจะไปมอบถ้วยนี้ให้เขาดีหรือเปล่า แต่กูก็เบื่อนะความรักที่มันไม่โอเคอ่ะแต่ที่จริงไอ้นี่กูก็รู้สึกดีอ่ะ สับสนน่ะสิงห์คุณสับสนไพ่เลยบอกว่า อยากให้คุณปลดปล่อยอะนะคะ let go ปลดปล่อยอะไรเหล่านี้ค่ะไอ้ความเจ็บปวดที่ผ่านมาที่คุณเคยได้รับ อ่าจากใครก็แล้วแต่จากความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีมาก่อนหน้านี้ปลดปล่อยได้ปลดปล่อยนะคะเพราะว่ามันเหมือนมันทำให้คุณคิดลบอะค่ะทั้งๆที่บางทีอะคนที่คุณคุยอยู่ปัจจุบันเนี้ยที่คุณถามถึงเนี้ย เขาไม่ได้เป็นคนร้ายอะไรเลยอะแต่แบบการที่คุณคิดร้ายไปแล้วอะมันทำให้แบบเหมือนปิดโอกาสการที่จะพูดคุยกันน่ะ ยังเรียนรู้กันไม่เยอะเลยไม่ใช่หรอหรือยังไงคือมันต้องทำความรู้จักอะไรกันมากกว่านี้ไหมอะมันต้องเปิดใจกันมากกว่านี้มันต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆรู้จักกันมากกว่านี้ไหมอย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรจากแบบการกระทำของเขาในแบบที่ ความเย็นชาไม่ได้แปลว่าเขาจะจะเจ้าชู้หรืออะไรอย่างเงี้ยคือบางที การที่เขาเป็นคนเย็นชามันเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเขาเจอแต่เรื่องเจ็บปวดที่มันทำให้เขาต้องปกป้องตัวเองอะเออบางทีอาจจะเป็นเหตุผลเนี้ยก็ได้คือแบบ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรเขาจากจากภายนอกที่เขาเป็นนะคะ เรียนรู้ได้มีโอกาสเรียนรู้ได้เรียนรู้กันเลยอะปลดปล่อยไอ้ความเจ็บปวดที่ผ่านมาออกนะคะคือคนคนเนี้ย กูรู้สึกว่าไม่อะไอ้นี่แม่งไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไปได้ไม่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่คนที่แบบว่า เอ่อพรหมลิขิตหรือโชคชะตาจัดการมาให้กูหรอกกูแค่รู้สึกว่ากูเจอแค่คนคนนึงที่แบบว่าเออเขามาเล่นกับกูอะมาเล่นกับความรู้สึกกูแน่เลยอย่างเงี้ยแต่แบบไม่ก็บอกเขาไม่ไงคือเขาก็เป็นเนี่ย destiny ของคุณน่ะ คุณอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร โดยโดยเด็ดขาดหรือโดยด่วนอะไรนะคือบางทีอะถ้ามีโอกาสอยากให้มีการพูดคุยหรือทำความรู้จักอะไรกันมากกว่านี้ค่ะเพราะว่า คุณอย่าเพิ่งเอาอารมณ์เบื่อเบื่อไหนๆช่วงนี้หรือแบบความเจ็บปวดที่ผ่านมามาตัดสินคนคนนี้นะไอ้สาบอกเลย โอเคไหมติดถ้าสามารถเรียนรู้ได้ศึกษาดูใจเขาไปค่ะทำความรู้จักเขาไปเรื่อยๆอาจจะเป็นเพื่อนกันหรือจะทำความรู้จักอะไรกันที่มัน ค่อยๆเริ่มก็ได้อะแต่อย่าเพิ่งตัดคนคนนี้ออกไปเพราะคนคนนี้เป็นคนที่โชคชะตาแบบ จัดสรรมาให้คุณน่ะ โอเคไหมอะอย่าเพิ่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยคิดอะไรไปแบบที่มันเยอะเกินไปอะ คุณอาจจะยังไม่ได้เห็นด้านหลายๆด้านของเขาอ่ะอืม แต่มีความรู้สึกที่ถูกใจไหมคนคนนี้เป็นคนที่คุณถูกใจมากๆเป็นคนที่คุณชอบมากๆแล้วเขาเองก็มีความรู้สึกที่ดีกับคุณนะแต่มันเหมือนมัน มันดูการเข้าหากันมันเหมือนทำตัวไม่ถูกมากกว่ามันก็เลยดูล้าๆลังๆดูดูงึ้งงักไม่รู้เข้าหายังไงหรือมีความแบบ มีความวางตัวหรือปกป้องตัวเองอยู่เพราะว่าบางทีมันก็กลัวเจ็บบางทีก็กลัวเสียใจบางทีก็กลัวเสียหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันหลายๆอย่าง สู้ๆนะสิงห์สู้ๆนะคะ ราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนกันยายนสองห้าหกสี่ ลีโอราศีสิงห์ค่ะ พลูโตราศีพิจิก แล้วก็พิซิตราศีมีน ราศีสิงห์ พิจิก แล้วก็มีน โอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย